ล้วงหัวใจเจนนิเฟอร์คิ้มเล่าปมสุดช้ำในวัยเด็ก เจนนิเฟอร์คิ้มถือได้ว่าเป็นนักร้องคุณภาพ เป็นที่ยอมรับและขายเสียงจริงๆ เสียงเธอมีพลังมาก ต้องยอมรับเลยเธอได้รับรางวัลทางดนตรีครั้งแรก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในฐานะนักร้องหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี เวที Nine Entertain Award ตามมาด้วยรางวัลเพลงประกอบละครยอดเยี่ยม ผิดไหม รางวัลนาฏราชครั้งที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น เพชรในเพลง ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลชมเชย เสียรักไม่ได้ รางวัล Lifetime Achievement Award สองพันสิบหก จาก เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบห้า เป็นต้น อื้อหือ แต่ละรางวัลต้องบอกเลยค่ะว่า การันตีความเป็นดีว่าตัวแม่ของเมืองไทยได้อย่างชัดเจน โลดแล่นอยู่ในวงการมากว่า สามสิบ ปีสำหรับเจนนิเฟอร์คิ้ม หรือพรพันธ์ชุนหชัย ศิลปินหญิงระดับแถวหน้าของประเทศไทย ที่ล่าสุดเธอออกมาเปิดใจกับพิธีกรชื่อดัง หนูแหม่มสุริวิภาในรายการโต๊ะหนูแหม่ม ถึงช่วงเข้าวงการใหม่ๆ พร้อมเผยปมในใจสุดช้ำเพราะถูกบูลลี่มาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยเอามาเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน แม่ให้ทุกอย่างยกเว้นความสวย ตอนเตี่ยยังมีชีวิตอยู่เราก็จะจับมือถามแม่ตลอด ตั้งใจไว้อย่างแรก อันที่สอง อยากถามว่าเปิดไฟไหมหรือหลับหูหลับตากันทำเราออกมา ซึ่งแกก็จะหัวเราะ แม่ก็จะบอกว่า มึงเป็นลูกที่ขี้เหร่ที่สุดของแม่แต่เป็นคนที่ฉลาดที่สุด เจนนิเฟอร์คิ้มเป็นผู้หญิงกลางคืน อย่าว่าแต่เป็นผู้หญิงกลางคืนเลยค่ะ เราเป็นผู้หญิงหากินกลางคืน เพราะเราร้องเพลงตอนกลางคืน จะให้มาร้องเพลงตอนพระบิณฑบาตไม่ได้ ซึ่งช่วงนั้น สามสิบ ปีก่อนที่ขายเสียงเพลง เราได้ค่าตัววันละ สี่สิบห้า นาที หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเมื่อไหร่ที่เขาจ้างงานเรามันคือชื่อเสียงที่เขาจ้างเรา แต่ถ้าคุณเอาความสามารถไปวัดเราก็วัดไม่ได้อีก เจ็บใจทุกครั้งเวลานึกย้อนภาพวัยเด็ก อย่าเรียกว่าเจ็บใจเรียกว่าแค้นมากกว่า ซึ่งเมื่อก่อนเราเดินสายประกวดร้องเพลงบ่อยมาก ช่วงนั้นไม่เคยได้รางวัลตกรอบตลอด แต่มันทำให้เรามีโปรไฟล์ ราคาค่าตัวก็ขึ้นจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท ถูกคนทักแรง ช่วงประกวดร้องเพลงถูกคนทักแรงว่ามาขายเต้าหวยหรอ แต่เป็นเรื่องที่เราไม่โกรธเลย เพราะว่าเตี่ยบอกไว้ว่าเราเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับความขัดแย้งกับสิ่งต่างๆ เขาจะสอนให้เรายอมรับความจริงด้วยตัวเราเอง ไม่ได้ถือว่าเป็นคำบูลลี่ เพราะเขาพูดความจริง ถึงวันหนึ่งถ้าคุณไม่พูดออกมาเราก็นึกในใจว่าถ้ากำลังขายเต้าหวย คือเป็นเจ้าของร้านขายเต้าหวย คุณพ่อสอนให้เราเข้มแข็งและสามารถอยู่บนพื้นฐานของสังคมนี้ได้